สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด กรรมของคนไทย ประยุทธ์เปิดประเทศอ้าซ่า รับอภิสิทธิ์ชนต่างชาติ เร่งหาเงินทางลัด คณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ศบศ.ที่มีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานเห็นชอบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนหลังวิกฤตโควิด-19 โดยดึงดูดชาวต่างชาติที่มีศักยภาพสู่ประเทศไทยและผู้พำนักระยะยาวช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการลงทุนและการจ้างงานด้วยวีซ่าผู้พำนักระยะยาวใหม่ LTR Visa 4 กลุ่มเป้าหมายคือ กลุ่มประชากรโลกผู้มีความมั่งคั่งสูง Wealthy Global Citizen กลุ่มที่ต้องการทำงานจากประเทศไทย Work from Thailand Professional กลุ่มผู้มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษ High Skilled Professional กลุ่มให้วีซ่า 10 ปี และกลุ่มผู้เกษียณอายุจากต่างประเทศ Wealthy Pensioner อายุ 50 ปีขึ้นไป ศบศ.ตั้งเป้าสร้างรายได้ 1 ล้านล้าน โดยให้สิทธิประโยชน์สารพัด วีซ่าระยะยาว 10 ปี ยกเว้นภาษีมรดกสำหรับทายาท ลดภาษีสรรพสามิต สินค้าฟุ่มเฟือย 50% เว้นภาษีเงินได้ รายได้จากต่างประเทศ ส่วนรายได้ในประเทศคิดอัตราคงที่ 17% ให้สิทธิ์ซื้อ เช่าอสังหาริมทรัพย์ ถือครองที่ดิน ทำให้เชื่อมโยงไปถึงบัตร Thailand Elite Card ซึ่งเป็นโครงการสมัยรัฐบาลทักษิณ ชินวัตรที่เริ่มขึ้นในปี 2546 หรือเมื่อ 18 ปีที่แล้ว ซึ่งตั้งเป้าขายให้กับชาวต่างชาติ 1 ล้านคน ใบละ 1 ล้านบาท ทำรายได้ให้ประเทศได้ 1 ล้านล้านบาทเช่นกันสำหรับในครั้งนั้น ผู้ซื้อบัตรมีสิทธิพิเศษเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยได้ตลอดชีวิต มีการตั้งบริษัท Thailand Privilege Card จำกัด เป็นผู้ดำเนินการ ซึ่งต่อมาในสมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ เวช ชา ชีวะ ได้มีการเสนอให้ยุบบริษัท Thailand Privilege Card จำกัด และยกเลิกโครงการบัตร Elite Card แต่ดำเนินการไม่ได้ เพราะกลัวสมาชิกที่ได้สิทธิพิเศษตลอดชีวิต ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากประเทศไทย ปัจจุบัน Elite Card ก็ยังมีอยู่ จากขาดทุนสามารถพลิกสร้างกำไรอย่างต่อเนื่อง จากปี 2560 กำไร 22,920,000 บาท ตามมาที่ปี 2561 มีกำไรเพิ่มขึ้น 215.54% หรือมีกำไรราว 72,330,000 บาท และปี 2562 ยังคงมีกำไรต่อเนื่องเพิ่มขึ้นราว 148.13% หรือมีกำไรอยู่ที่ 179,480,000 บาท สมชัยสูงสว่าง ผู้จัดการใหญ่บริษัท Thailand Privilege Card จำกัด ซึ่งเข้ามาบริหารในปี 2563 ได้มีการปรับโครงสร้างบริษัทใหม่ โดยมีการจัดการบริหารตัวแทนจำหน่ายบัตร Elite Card ที่มีอยู่ 16 ราย และมีแผนเพิ่มตัวแทนจำหน่ายในออสเตรเลีย อินเดีย และจีน ประเภทบัตรขายดีที่สุดในปัจจุบัน คือ Elite Easy Access ระยะเวลา 5 ปี ราคา 500,000 บาท และน่าจะขายดีต่อเนื่องในปีงบประมาณนี้ รองลงมาเป็น Elite Superiority Extension ระยะเวลา 20 ปี ราคา 1 ล้านบาท และ Elite Family Excursion ระยะเวลา 5 ปี ราคา 800,000 บาท สำหรับ 2 คน รอบปีงบประมาณ 2563 Thailand Elite Card มีจำนวนสมาชิกใหม่จำนวน 2,460 คน ในรอบปีงบประมาณ 2564 ตั้งเป้าเพิ่มสมาชิกใหม่ 3,000 คน อภิสิทธิ์สำหรับชาวต่างชาติเงินหนา จ่ายเงินหลักล้านและไม่กี่สิบล้าน แลกสิทธิ์อยู่ไทยอย่าง Exclusive ทั้งสองโครงการ คือ Thailand Elite Card ซึ่งมีอยู่เดิมอย่างเงียบๆ โดยคนไทยส่วนใหญ่ลืมไปแล้ว หรือเข้าใจผิดว่ายุบไปแล้ว กับโครงการใหม่ วีซ่าระยะยาว 10 ปี ที่รัฐบาลอ้างการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 และต้องนำมาใช้เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจระยะยาว ทำให้เห็นภาพของโลกาภิวัตน์เสรีนิยมใหม่กับความพ่ายแพ้ของรัฐไทยที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ทั้งที่การรัฐประหารตั้งแต่ปี 2549 และ 2557 ต่างต่อต้านการเข้ามาครอบครองที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงชาวต่างชาติที่เข้ามาครอบครองธุรกิจอยู่ในระยะยาว จากจุดนี้ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ทำให้เห็นว่ามีการขับเคลื่อนเปิดให้ชาวต่างชาติเข้ามาประเทศโดยเสรี โดยการวัดที่มูลค่าเงินที่นำเข้ามานโยบายเช่นนี้มีกรณีตัวอย่างด้านลบก็คือ หนึ่งในผู้ต้องหาคดีทุจริต 1MDB คดียักยอกเงินของกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของประเทศมาเลเซียนับแสนล้านบาทเข้ามาเป็นสมาชิกบัตร Thailand Elite Card และเดินทางเข้าออกไทยในช่วงที่มีหมายแดงของตำรวจสากล อินเตอร์โพล จนมีการอภิปรายในสภา การเปิดวีซ่าระยะยาวและบัตร Elite Card ย่อมพูดได้ว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของการแปลงอธิปไตยให้เป็นสินค้า Commodifying Sovereignty ซึ่งอธิปไตยเหนือดินแดนได้ถูกทำให้เป็นสินค้าที่ซื้อขายได้และแปลงให้เป็นทุนเพื่อดึงดูดนักลงทุนในแบบปฏิบัติดังกล่าวนโยบายเปิดประเทศอาซาย่อมมีผลบวกที่จะได้และส่วนที่จะต้องเสียการพยายามดิ้นรนของรัฐในการสร้างเม็ดเงินทางลัดอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะได้กอบกู้และลบภาพการบริหารทางเศรษฐกิจที่ผิดพลาดโดยนำเอาสถานการณ์วิกฤตโควิด-19 กลายเป็นความชอบธรรมในการเปิดประตูให้ต่างชาติรุกเข้ามา นอกจากเป็นโอกาสก็อาจสร้างปัญหาใหม่ตามมา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ